เฮลโลก็สบายดีทุกคนจ้า ตอนนี้ทุกคนอยู่ในช่อง ຈ໋ອກກີ້ວີເວີ້ อีกแล้วนะจ้า มื้อนี้เราจะพาทุกคนไปกิน กินกินกินหยัง
ชินดา
โอเคจ้า เดี๋ยวเราไปกินชิ้นดาดกันเลยนะจ้า อันนี้ก็ไปครั้งแรกร้านใหม่เนาะ ก็คือเราชมบรรยากาศกันเลยว่าจะเป็นยังไงไปกันนะบ๊ายบาย นี่เราก็ถึงแล้วเนาะบุฟเฟ่ต์เนาะ พอแต่เข้ามาฮอดลูกสาวกับหลานเขาก็มาเล่นของเล่นเลย คนมันสิได้กินบุฟเฟ่ต์บ่มื้อนี้เรามันจะได้คบกันเนาะเออ แล้วสุดท้ายเราก็เลือกโต๊ะได้เนาะ มานั่งโต๊ะนี้ใกล้ๆบ่อนเด็กน้อยลิ้น เพราะว่าเด็กน้อยก็เจ้าต้องได้เล่นของเล่นอยู่แล้วแน่นอน สรุปแล้วมากินบุฟเฟ่ต์เราจะมานั่งคุบกันทุกคน อาหารเริ่มเสิร์ฟแล้วตอนนี้ลงมาแล้วจ้ะ ชิ้นหมูก็จะมีสามชั้น มีนม มีงัว เครื่องอะไรทำไมมันก็แค่นี้แหละทุกคน กุ้งบ่มีอหย่างมากมายนะจ๊ะ ก่อนอื่นเบิดเราก็ปรุงแจ่วก่อนเนาะ เอาเผ็ดใส่ หัวฉิงไคใส่
ขอแต่นั้นเด้อพี่สู้นะผู้บ่าว
แล้วตามด้วยน้ำแจ่ว
พี่สู้กับแจวส้มเนี่ยซีฟู้ด
อย่าตกใจนะจ๊ะ มันบ่แม่นขี้เด้อ มันคือน้ำแจ่ว
บ่าวขอกุ้งตืมแน่
นี่กว่าจะได้กินชิ้นหนึ่งเว้ยของง่ายๆทุกคน ต้องได้รอน่ะ ใจบ่เย็นบ่ได้กินนะจ๊ะ
มันเย็นๆก็แบบฮะ
อืม
อ้าวห่าว
ชิ้นวัวเค็ม
ขอกุ้งจะจอก
แม่หิวน้ำ หิวน้ำแบบซีเอาน้องแม่ไม่เอื้อง
เออระวังลูกเด้อเพิ่นแล้วนั่งกินเท่าไหร่ลูกอันนี้เป็นป่าดอนลีเองคือเอาแบบอันแซ่บ
แม่ลูกหนังมันได้บอก
หึ
นั่งนี้แล้วมันอึดอัดไปนั่งนี้สักตัว มันอึดอัดเวลาลูกไปอะแม่ก็ซื้อว่าลูก แกะกุ้งก่อนเด้อแม่แกะ
อืม
อานุกเบิ่งอันนี้อ่ะอานุกเอาเบิ่งโทรศัพท์มาไม่ดู
เนื้อปลาแถวนี้บุญห้านไหนนอกจากห้านนี้หรอก
อืม
มันก็เลยแบบค่อนข้างที่แบบว่า
มีบ่ป่าเปล่า
แม่ฮ้านนี้โคตรดีเนาะเนาะมีของเล่นนำอ่ะว่าฮ้านนี้มันเจ๋งพอแม่ไปประชุมดี
เอ้า พี่ฉันหายไปไหนแล้ว เอามาใส่รถเคน
แม่อิ่มแล้วเด้อเด้อแม่ลูกอิ่มแล้วเด้อแม่แม่
เออ
แต่ว่าลูกอยากกินอันนี้
ไม่เป็นไรนะ
กินชิ้นดาดเนี่ย
เอาน้ำซื้อบ่
คือรถไหนเขาเอารถไหนทางรถ
บ่เพียงเนาะ
อืมไม่เพียงกัน
แม่เอาน้ำเอาน้ำแม่
กินลูกเห็นป่าเลย
ใช่ป่ะ
เอาน้ำให้ลูก
แล้วขนมพรไฟให้จอมบ่
น้องนน
อืม
น้องนนน้องนนครับโอเค
ตัวก็บ่กินปลาได้ลงวีปลาที่จะกินไหม
น้องน้อยยังพาน้องไปให้น้องกินข้าวกัน
บำรุงเลือด จอก
อืม
พี่ก็ไม่อ่านหนังสือไม่อ่ะ
แม่เป็นยังไงบุกกินนะอิ่มแล้วอ่ะอิ่มแล้วเจ้าค่ะลูกจะกินไอติมต่อเดี๋ยวแม่
ดัง กุ้งบ่เค็ม
โอเค โอเค เดี๋ยวให้พนักงานส่งใบบิลให้
โอ้เป็นมะเร็งที่บอกอืมอืม จอกเอา สวยๆงามๆไม่ไหม้
ไม่ไหม้หรอ
ผัวกินแม่อีหรอ
นะ
บ้าถูก ยาได้เจ้าน่ะเอานี่ อร่อยอร่อย
อ๋อ กินโลด กินโลด
เอา
กินโลด เอามากินอันนี้ก็
ให้ผัวกินบ่ได้นำดอก ก็เลยเอา จอกว่า อีกบ้านหนึ่งตำปูมันฮ้อนเจื้อแบบนี้ได้เลย
จงมันตรงของตัวเองค่ะสามชั้นลงไปจ้า
ว่ามันอยากแห้งบ่จอก จอกว่ามันอยากแห้งบ่จอก
ไอเคนอิ่มเหรอไอเคนอิ่มแล้วเหรอ อู้นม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 
น้องเอาขึ้นรถจอกเอาขึ้นกูแน่
ฮะ
สามตัวสามชั้นเลย เพื่อนบ่ได้อิ่มแล้วบ่ได้ เอาขึ้นมาใส่ไหมนอกนมมีแล้วบ่หมดแล้วบ่ จอกเอิ้นทักทายทักทาย
กรุณาปิ้นปิ้นปิ้นเลยอ่ะหมูค่อยจะมาแล้วนะ
โอ้ย ไปแล้ว
มามาไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ไปไปออกไป ไป
อืมผักนี่หวาน
จอกจะหัวเลย
ไปฮอดก่อนนะ
มาแล้วมันเดินเรื่อย
เอานก เอานก
ตีนนะเปิ่นเปิ่น
เดี๋ยวมาลองจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดกันอ้าวทุกคนน้ำมันย้อย นี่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  อันนี้คือเนื้อปลาจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด
หัวตีนมันอิ่มไหมหัว
อืม
กุ้ง เอาอย่างอีกบอลนี่หมดแล้ว
ฮะ
ฮัลโหลหรอกวะ
มันนี่ก็ผู้ดีงามอ่ะ ผู้ดีอิ่มกินก็กินได้หลายหรอกแต่ว่ายากเด้เรียน ไม่กินก็ยาก
ว่าบ่อยากก็บังคับความมา
คือแบบว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดเข้ากับเนื้อปลาค่ะเนาะ แบบ
เออ
อืม
โอ้ พอเลยลูกอันนั้นคือสิพัง
ข้างกลางเรากินน้ำจิ้มซีฟู้ดกับป่าแล้ว ตามด้วยผักคาวทองมันจะคล้ายๆคือ
จอบ ตัวที่กูตายนะ สร้างโบลำไยหาความมักเสียเมียเขาไป
เนาะ
กินนะคะ อืม แล้วแล้วก็ถึงเวลาของหวานตามด้วยไอติมจ้า ช็อกโกแลต
แต่มันก็จะปิ้งขึ้น โอ้ ตาเป็นไงมึงลูกกูดันกดเอ้ย ตามูนนี่ตามูนนี่จอบ
อืม
ลูกละขาว
เป็นยังไง
ลูกละขาว
อืม นะไอติมนะ โอเคจ้ะทุกคนช่วงนี้ก็อิ่มตอนนี้ก็อิ่มแล้วเนาะ แต่ก่อนจะกลับบ้านจะให้ทุกคนเบิ่งนะจ๊ะ ว่าซันหมดอันหน้าดาดมันไปเท่าไหร่แล้วไอ้หน้าดาดนี่หมดไปห้าจ้าส่วนนี้หมดไปสองนะจ๊ะ แล้วก็คือแก๊สนี่หมดไปสองคือกันเนาะ กินจ้ะทุกคนนี่คือซากศพของการกินเห็นบ่เอื้อง นี่คือซากศพเนาะตอนกินเสร็จ โอเคจ้ะแล้วตอนนี้เนาะเบิ่งทุกคนก็อิ่มท้องไงท้องตุ้มมาเบิ่งว่า จบคลิปเพียงเท่านี้นะจ๊ะลาไปก่อนนะพบกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบาย